เราเอาเนื้อไทยตัวนี้มาขายเพราะว่าเรารู้ทุกอย่างว่ามันกินอะไรอาหารมันเป็นยังไงเลี้ยงยังไงเราเลยกล้าเอามันเข้ามาขายครับคนเลี้ยงวัวตั้งใจเราตั้งใจมันก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นมาได้ ร้านของเราเนี่ยเป็นร้านที่เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงวัวเลยของตัวเองที่ฟาร์มเองที่ขอนแก่นแล้วก็จนมาอยู่บนโต๊ะอาหารมันเป็นวัวที่เลี้ยงในลุ่มน้ำชีแล้วมันมีแร่ธาตุเยอะหญ้าที่อยู่แถวนั้นก็จะเป็นหญ้าที่มันมีแร่ธาตุของเกลือเยอะฮะแล้วมันจะมีรสชาติเหมือนอูมามิของมันตามธรรมชาติที่จะเข้าไปอยู่ในสารอาหารในตัวของวัวเป็นรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง ก็เนื้อเรานะฮะมันจะไม่มีไขมันที่มันจัดเหมือนอื่นเพราะว่าเราเลี้ยงตามโปรแกรมญี่ปุ่นที่แบบเน้นความนุ่มที่เนื้อแดงก่อนนะฮะแล้วค่อยใส่ไขมันแทรกลงไป เริ่มจากข้าวผัดมันเนื้ออะไรก็ได้ฮะเกิดจากที่ลูกค้าเขาแบบกินมันเหลือมั่งเราก็เอามันเนี้ยไปเจียวผัดกับข้าวให้ลูกค้าไป ยุเกะเนื้อสไตล์เกาหลีฮะเป็นเนื้อดิบแล้วก็จะเป็นรสชาติเค็มๆหวานๆทานกับสาลี่ อันนี้เป็นลิ้นวัวคั่วพริกลาบเมนูแบบกับแกล้มแบบสำหรับคนสายดื่มเลยจานสุดท้ายนี่ก็เป็นสเต็กเนื้อและเป็นสเต็กเนื้อจากกลุ่มมัญจาคีรีวากิวอันนี้เป็นส่วน striploin คือในร้านพยายามที่จะใช้วัตถุดิบที่ 99% มาจากเกษตรกรหรือพื้นที่ที่เราหาได้ทั้งหมดครับก็คืออย่างเกลือเนี่ยเราก็จะเป็นเกลือผสมกับพริกไทยแต่ว่าเราเอาเกลือจากน่านอะไรเงี้ยฮะพริกไทยเราก็เป็นพริกไทยของเขมรเรามีมะนาวแล้วก็มีของดองมีมะเขือเทศอบแบบยุโรปพยายามทำให้จานหนึ่งจานมันมีเครื่องเคียงหลายหลายชาติประมาณนี้ครับ ตั้งใจเลยครับตั้งใจช่วยฮะเพราะว่าหลายคนมักจะมองว่าเนื้อไทยทำไมราคามันแพงราคามันแพงกว่าเนื้อออสเตรเลียแต่คือสำหรับเราเราขายในราคาที่มันสมเหตุสมผลแต่ที่มันราคานี้เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับมันอะเรารู้ทุกอย่างว่ามันมายังไงเราเลยให้ราคากับมันเท่านั้นนะครับ คือเราเอาวัวมาเป็นตัวอยู่แล้วแหละก็คือพยายามตั้งแต่ทั้งตัวใช้ให้หมดทุกอย่าง ก็ฝากร้านเตี่ย บุชเชอรี่นะครับอยู่ถนนจันทร์ครับร้านน้องใหม่ครับแต่ฝีมือเก่าแน่นอน